เราก็มาถึงแล้ว กังหัน กังหันลมใช่ไหม
ใช่
ดูดิ
โอ
สวย้งามเลย ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะจ๊ะ <laughs> อืม
โอ้โหดูสิเขาต้องให้เจ้าของที่ข้างในอ่ะเข้ามารับออกมารับไม่งั้นเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า
อืม ใช่ นู่น สวัสดีตอนเช้าเช้า ที่เขาค้อ เมื่อคืนจอมโจรนอนตรงเนี้ย นี่ จะพาเดินดู บรรยากาศตอนเช้าเช้า กังหันโน่นหมุน หมุนทั้งคืน ต้นละเท่าไหร่ไม่รู้นะ ยังสวยเลยมานอนมานอนใต้ฐานเลยเนี่ยใต้ฐานกังหันเลย อืมบรรยากาศ หนาวมากเลย ตอนนี้ก็อุณหภูมิสิบสามองศา โอ้โห หนาวมากเลย อำเภอหล่มเก่าสิบสามองศา นี่ก็ไร่สตรอเบอรี่ ให้เฮา กาแฟหลังเขา <laughs> นี่ไร่สตรอเบอรี่ แต่ยังไม่มีลูกหรอก นี่เขาเก็บหมดแล้วก็ไม่รู้ ไร่สตรอเบอรี่ <coughs> ตะวันกำลังจะครับ จะขึ้นแล้ว จะโผล่ขอบฟ้าแล้ว เต็นท์ โดมใช่ไหมเนี่ย โดม สวยมากเลย สัมภาษณ์หน่อยเมื่อคืนหนาวไหม
โหเย็นมากเลยครับ
โอ้
หนาว
ที่นี่ บ้านบ้านเจ้าเนาะ
ครับครับ
โอ้เพชรบูรณ์บ้านเจ้าเขาค้อ
เขาค้อ
กังหัน
หันลม
คิดถึงลูกสาวไหมมาเที่ยวเงี้ย
<laughs> คิดถึง
น้องโบน้องโบ
เห็นก็เนี่ยดูบนหาเนี่ยครับ เดี๋ยวว่าหนีเที่ยวอย่างนี้
<laughs> อืม เมื่อคืนก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ตรงชาร์ปผีเสื้อนี่แหละ นี่ สวยงามเลย ถ้าไม่มีตัวนี้หนาวมากเลยเนี่ย อือหือ พร้อมกับรถขึ้นวงขึ้นเขา รถคู่ใจของจอมโจร นี่ อือหือ ได้มาดูใกล้ๆเลยสวยงามมากเลย กังหันลม นู่น อย่างสวยงามเลยนู่น ต้นละกี่แสนไม่รู้เลย แต่ไม่มีทะเลหมอก อืม ทะเลหมอกไม่มี <coughs> นู่นแม่ยอดยาหยีกำลัง ถ่ายวงถ่ายวิวถ่ายลงถ่ายรูปอยู่นู่น